เพราะว่าเอา ฮายัด
อ่า
ถือไปคนละตัวพ่อค่ะ
ไม่นับคนของเราอะพอ
อ่าถือไปคนละตัว
น้ำชามีแล้ว
สมทรงก็เอาของสมทรงไปคนเดียวพอครูเกตเอาของครูเกตมา
ตรงแมวอ่ะแมวอ่ะ
แมวก็ถือของแม่แอวค่ะ
อ่าเนี่ย อันนี้ของใครอ่ะก็เราตัวหนึ่งภูเก็ตตัวหนึ่ง
จะรับผิดชอบ เอาเอาเอาสีแดง
เกดเอาสีแดงแม่เกดเอาสีแดงมันจะมั่นคงไหม
แม่ครูเกตเอาสีแดง
มันแน่นคงกว่ามันแข็งแรงของเราอะไร
เอามาหยิบเก้าอี้ค่ะ
ถุงถุงข้าวเราไม่ได้ลงมาเหรอ
อยากให้ถือไหม
ถือของใครของมันเด้อ
สุก
ไปเผื่อไง
อ้าวไหนมันชื่อไม่เห็นมีละแม่
ใบอ้อยไม่ต้องเอา
ฮะ มันเขียนว่าแม่ครูเกตนะ
เนี่ยเนี่ยสีแดง
ไม่ได้เขียนนี่ครูเกตอยู่เนี่ย
ได้มาแล้ว
อ๋อมามา
อันนี้
อ่าอันนี้ครูเกตถือหนึ่งตัวสมทรงหนึ่งตัว
แล้วเขายัดเอาของนี่ดีกว่า
ฮายัด แม่แอ๋วแม่สู่จะเอาไปไหม
มีมั้ย
เอามันมีบางที
อันนี้ใครจะเอาวันนี้อ่ะ
เอา ไม่เอาไปเหรอน้ำชา
น้ำตามีแล้ว
อ๋อค่ะ อ่าทุกคนมีอาวุธครบมือ
แล้วก็อาหารเราอะไรอยู่ไหน ไปแล้วยัด
เย้
ฮายาเราไปแล้วค่ะ ฮายาดุด้วยนะ
ก็บอกว่านี่นี่
วันนี้วันนี้ฮายาเขากินน้ำหวานมาอะไรดุค่ะ ถือเก้าอี้คนละตัวนะคะแม่เรา รับผิดชอบของตัวเองนะคะกลับมาเท่าเดิมนะแม่ มาถึงงานแล้วค่ะ มีอาวุธครบมือค่ะ